สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 3 นะคะธันวาคม คุณได้สี่คทากลับหัวส่วนเขาได้ The Hanged Man กลับหัวนะคะ ก็ คุณสองคนนะคะที่มีปัญหานะคะ หรือว่ามีความไม่ลงตัวหรือความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะ มีพลังงานที่ดีเข้ามา แต่ก็ยังไม่ถึงกับ เคลียร์ 100%นะคะ มันยังต้องดูใจกันต้องดูทรงกันอยู่นะจักรวาลอยากให้คุณรอก่อน อย่าเพิ่งรีบด่วนในการตัดสินใจเนาะยิ่งถ้าเป็นคู่ไหนที่แบบว่ายังไม่ได้มีสถานะนะคะ อาจจะต้องค่อยๆดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะไปมี commitment แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่เป็นแต่งงานกันแล้วหรือเป็นแฟนกันนานแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยสี่คทาที่กลับหัวบ่งบอกว่าใกล้ที่จะสมหวังแล้วนะความสัมพันธ์ที่คุณ ตั้งใจอ่ะตั้งเป้าเอาไว้อ่ะนะคะให้มันมีความอบอุ่นอ่ะมันใกล้จะสำเร็จผลแล้ว แต่ก็ต้องรอนิดนึง ฝั่งแฟนอ่ะเขาอาจจะมีความพร้อมมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดอ่ะนะจักรวาลยังบอกว่าให้รอก่อนนะคะ This could be the one นะคะคุณสองคนมีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้กันนะ ดังนั้นก็ควรจะให้โอกาสกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจอะไรนะ